สวัสดีครับพบกับผมอีกครั้งนะครับ Ja Isuzu หนองเรืออีกเช่นเคยครับ วันนี้เราก็อยู่กับเจ้านะครับ Mu-X Elegant นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสีขาวมุกนะครับ ดีไซน์ก็จะสวยแบบนี้เลยนะครับผม มาดูด้านในกันเลยครับ ครับสำหรับภายในเจ้า Mu-X Elegant นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม มีมาลัยนะครับ multifunction พร้อมระบบเกียร์ออโต้8 speed นะครับ และ auto brake hold มาให้เรียบร้อยนะครับ จอ มีเดียขนาดถึง 9 นิ้วรองรับ Android Auto และ Apple CarPlay นะครับ แล้วก็จอเรือนไมล์นะครับผมปรับตั้งค่าได้นะตัวนี้ มาพร้อมกับระบบ ADAS ตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นนะครับ Active ก็มีมาให้นะครับ ครับด้านหลังนะครับก็จะมากับเบาะนะครับ สีน้ำตาลอ่อนเหมือนกันนะครับ ดีไซน์สวยงามทั้งคันนะครับ ผมเบาะพรีเมียมนะครับ ดูเรียบหรูนะครับ มีระดับนะ ตัวนี้ครับท่านใดที่สนใจนะครับ โทรนะครับ 099-409-4213 ครับ บ้านเขียว J.co 115 ครับ ชอบกดไลค์ กดแชร์ กด follow กดใจให้ผมนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ แล้วพบกัน